เนี่ย เอาทรงนี้ไหม ทรงแสก แล้วก็แบบว่า มีวอลลุ่ม แต่ตอนนั้นทำไมแบบ ดูเด็กน้อยมากเลยเนาะ มันผ่านมานานแล้ว สองสามปีแล้ว save ไว้ก่อน save ไว้ก่อน เดี๋ยวหาไปเรื่อยๆ เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ตุ้ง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  ตุ้งตะดุงตุ้งตุ้ง ควีนบอมชุดขาว อันนั้นคือแบบตอนนั้นคือสีผมสวยมากเพราะว่าเพิ่งจะ ทำสีมาสดๆร้อนๆเลยแล้วก็มาใช้งาน วันนั้นเลย สีผมสวยมากแล้วหลังจากนั้นก็ส้มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆผมก็แบบอ้า ไม่ชอบเลย แล้วพี่ที่ทำผมให้ก็คือพี่ที่ ทำให้ซีรีส์เนี่ยแหละให้ให้น้าเนย เขาก็มาทำให้วันนั้นผมสวยมากเลย ตวัดตวัดตวัดแต่ว่าผมอันนั้นมันยาวมาก ยาวประมาณนี้ได้มั้ง เนี่ยยาวลงมาเลยแต่ว่านี่ผมมันไม่ถึงอ่ะ เกือบจำไม่ได้ว่าเคยแสดงเรื่องนะเนยเหรอ ใช่ เพราะว่ามันผ่านมาแล้วยี่สิบปี เออผมทำแบบ พวก พวกเปิดหน้าอะไรเงี้ยผมว่าผมไม่ค่อยขึ้นอ่ะ อย่างทิวทิศอย่างเงี้ยผมก็ไม่ค่อยชอบนะ แต่แบบเขาอยากให้เราดูโตขึ้นไง แล้วก็น้ำหนักก็ต้องเยอะขึ้นด้วยนะ ผมก็เพิ่มน้ำหนักขึ้นมาเยอะเลย แล้วพอแบบ ถ่ายจบใช่ปะ ผมก็ไม่กินอะไรเลย <laughs> เพราะว่าแบบ ผมเป็นคนน้ำหนักขึ้นยากใช่ปะ ผมจะน้ำหนักขึ้นผมต้องกินเยอะมากแล้วก็กิน พวกแบบโปรตีนอะไรเงี้ยแล้วก็ mass gainer ด้วยแล้วคือแบบช่วงนั้นคือกิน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 แล้วมันแบบมันไม่สบายท้องอะแต่เราก็ต้องกินเพื่อแบบให้น้ำหนักมันเพิ่มขึ้น แล้วพอ แบบ ถ่ายจบปุ๊บผมก็แบบเลิกกินโปรตีนทุกอย่างเลยแต่ก็ถามว่ากินบ้างไหมก็มีกินบ้างกินแบบแค่เสริมๆอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้แบบ ไม่ได้กินเหมือนเมื่อก่อนแล้ว พี่บอมส์ค่ะ <laughs> มีต้องมีสอดเสือด้วยพี่บอมส์ค่ะ ทรงเชียงราย อ๋อ ทรงหมวกปิกาจู แต่ว่าตอนนั้นมันผมสีน้ำตาลใช่ไหม มีโชว์หุ่นไหมคะในซีรีส์ ซีรีส์สำหรับเด็กดู <laughs> ซีรีส์สำหรับเด็กดูจะมีได้ยังไง เดี๋ยวผมค่อยๆหาไปเรื่อยๆแล้วกัน พวกทรงผมอะไรพวกเนี้ย แต่ว่า ทรงนั้นก็โอเคแหละ ทรงชุดสีฟ้าก็โอเค เพราะว่า น่าจะได้อยู่นะ ความยาวประมาณนี้ คุณมีพิรุส no <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว นะ เดี๋ยวนะ อ้าว ทำไมมันไม่อย่างนี้ล่ะ สิ นี่ใช่ไหม เชียงรายใช่ไหม เชียงรายที่ใฝ่ฝันใช่ไหม ตอนนั้นผมสีน้ำตาลไง <laughs> อืม ทำสีผมดีไหมอ๋อ น่าจะยังนะ ใกล้วันงานแล้วด้วย สีดำแหละ ดีแล้ว <laughs> จะได้ไม่ต้องใช้พวกแชมพูม่วงแชมพูอะไรพวกนี้ เพราะแบบ ใช้แล้วผมแห้งมาก ใช้แล้วผมแห้งแบบแห้งมากๆเลย อืม ร้องเพลงเป็นหนึ่ง มาตาลดาใช่ไหม สีดำขับผิว อืม ก็วันงานนะครับ ทุกคนในงานจะใส่ชุดสีขาว เขียนคำว่า reset การเกิดใหม่ของดวงดาว ผมได้ชุดมาแล้ว เป็นคนแรก เป็นคนแรกของค่ายที่ได้ เพราะว่าผมเป็น ประธานบริษัท ผมคือผู้รับมรดก ทั้งหมด <laughs> ผู้รับมรดกทั้งหมด ลิขสิทธิ์ซีรีส์ทุกอย่างจะตกเป็นของผม <laughs> เป็นตัวแรง เพราะแก่สุด อันนี้ไม่เถียงเพราะว่าในค่ายนี่รองจากพี่หน่องลงมาก็คือ bommu เลย <laughs> bommu เลยรองลงมาเลย เด็กเส้น <laughs> ใช่เป็นเด็กเส้นครับเป็นเด็กเส้น หาเพลงอันเนี้ย หาเพลงหนุกหนุกหาเพลงหนุกหนุก โอ้ช่วงนี้ผมชอบลิซ่ามากเลยอ่ะ โดยเฉพาะผมดูโคเชล่าของเขาอ่ะ มันแบบ so good อ่ะ it's so good. I'm such a big fan of Lisa. Yes งานโคเชล่าสวยมาก เก่งมาก When I'm with you yes ชอบมากชอบมันชอบอันนั้นมากเลยอ่ะ แล้วเขาใส่ชุดสีขาวใช่ไหมวิงวิงอ่ะ หน้าใสมาก <laughs> ฟิลเตอร์ครับผมฟิลเตอร์ <laughs> เปลี่ยนบ้างดีกว่า เปลี่ยนฟิลเตอร์ดีกว่า ไอ้ยหลินหุ้ย Met Gala Met Gala สวยมาก คือแบบอึ้งอ่ะ คือผมเห็นแล้วแบบเขาแบบโหไม่เหมือนคนไทยเลยอ่ะ คือเขาดูแบบ international มาก ดูแบบ เหมือน ไม่รู้อ่ะ เหมือนแบบเป็นคนหน้าเหมือน mix กับสัญชาติอะไรบางอย่าง แต่แบบเขาแบบสุดยอดมาก สุดยอดมาก แล้วชุดก็แบบสุดยอดมากเหมือนกัน แต่ว่าชาตินี้ไม่รู้จะมีสิทธิ์ได้เจอไหม <laughs> เพราะแฟนคลับเขาเยอะเหลือเกิน การจะไปคอนเสิร์ตเขาน่าจะแบบ ยาก เออจะ World Tour ด้วยอ่ะ World Tour เดือนหกปะ อืม ไซไฟเกิน เดี๋ยวนะหาก่อน เอาไหนดีอ่ะ อุ้ย โฮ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  มันมีแต่อันที่ชอบเพิ่มขนตาให้เนาะ อ่ะ อันนี้ไม่มีขนตา อันนี้ดีกว่า เอ้ย อันนี้ก็ได้ พี่บอมเข้า Open Chat บ่อยๆนะ ได้ครับผม คือบางทีผมก็แบบสับสนในตัวเองเหมือนกันนะ ว่าเราจะไปโพสต์อันนี้ตรงไหนดีนะ จะไปโพสต์ใน X ดีไหม หรือจะไปโพสต์ในใน Open <laughs> ในบ้านเขียวดี บอดคาสต์ด้วยใช่ไหม <laughs> มันแบบจะพิมพ์อันนี้ตรงไหนดีนะ แล้วเราจะโพสต์อันนี้ตรงไหนดีนะ หรือจะลงในสตอรี่ดีนะ <laughs> หลายช่องทางเหลือเกิน ก็เลยแบบบางทีก็โพสต์ตรงนี้บ้าง ไปโพสต์ตรงนั้นบ้าง ไปโพสต์ตรงนี้บ้าง ก็กระจายกระจายไป เอาจริงๆนะทุกคน ผมขอปรึกษาหน่อย ผมว่า broadcast เนี่ย ในในบ้านลุงใช่ไหม เขาเรียกว่าบ้านลุงหรือเปล่านะ แอปลุง หรือว่าแอปชมพูนะ มันจำเป็นไหม เพราะว่ามันสื่อสารไม่ได้อะ มันคือสื่อสารทางเดียวอะ ใช่ปะ แต่ก็ต้องมีแหละเนาะ ก็ต้องมีแหละ เพราะว่าคนอื่นเขามีกัน <laughs> แต่ผมแค่งงว่าแบบมันได้แค่กดไลค์ไง แบบแฟนคลับที่เข้ามาเห็นมันแบบกดไลค์อย่างเดียว แต่ว่าแบบ interact ไม่ได้อะไรเงี้ย มีเปิดให้ตอบกลับ แล้ว follower เยอะอย่างขนาดนั้นเขาก็ตอบกลับกันได้หมดเลยเหรอ อย่างนี้ notification ผมน่าจะพัง <laughs> ทุกวันนี้คือแบบไม่สามารถเปิด notification ในอะไรได้ทั้งนั้น ก็ปิดหมด ต้องแบบว่าค่อยๆเปิดทีละอัน อืม ไม่เด้งโนติ ถ้าอย่างนั้นมันก็เหมือนอันนี้นะสิ มันก็เหมือนในบ้านเขียวนะสิ ใช่ไหมมันก็เหมือนแชทอะ มันดูซ้ำซ้อนกันยังไงไม่รู้อะ ในความรู้สึกผมอะเพราะแบบในบ้านเขียวก็ feel ตอบตอบกลับใช่ไหมตอบไปตอบมาในทวิตเฮ้ย ในแอปดำก็ตอบไปตอบมาเหมือนกัน มันดูคล้ายๆกันเลยอะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะลงอันไหนดีผมก็ลง <laughs> ลงวันนี้ก็ลงอันนี้วันนี้ก็ลงตรงนี้ <laughs> แล้วแต่ feel เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าลงในบ้านเขียว แอปดำก็ไม่ต้องโกรธนะ <laughs> เพราะว่ากระจายกระจายไปแต่ว่า ในบอดคาสต์ลงน้อยสุด ก็ลงในสตอรี่บ้าง และบางทีก็หายไปบ้าง <laughs> หายไปทีคือแบบหายไป สิบวัน <laughs> ชอบหายตัว หายยาวมากใช่ไหม <laughs> ชอบบรอดคาสต์เหรอ จริงเหรอ เพราะมันอาจจะแบบว่า มันให้ความรู้สึกยังไงอะ ความรู้สึกแบบ private อะไรอย่างนี้เหรอ <laughs> คิดว่าหนีไปบวชแล้ว ยัง ยังไม่บวชหรอก ผมคิดว่าผมคง อ่ะ ไม่เอาดีกว่า ไม่มั่นใจ ผมเคยคิดอยู่แล้วเรื่องบวชอ่ะ ผมก็เคยคิด เอามาเรื่องบวชเฉย แต่ว่าแบบเราก็ไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นอ่ะ เพราะว่าแบบ หลายๆคนก็บอกว่า ของอย่างนี้มันขึ้นอยู่ที่ใจ แบบ เราสามารถปฏิบัติ ที่บ้านก็ได้ หรือถ้าเราไปอยู่วัดแล้วใจเรามันแบบ มันไม่ได้แบบ เปิดรับ หรือว่าเราไม่ได้อินจริงๆ หรือเราไม่ได้แบบเรียนรู้จริงๆ มันก็ไม่ได้ต่างอะไร บวชเลยเหรอคะ ไม่ได้หมายถึงว่าบวชตลอดขนาดนั้น ไม่ใช่ หมายถึงว่าแบบอาจจะบวชแบบเดียวอะไรอย่างนี้แบบ เออ แบบอายุเราก็เท่านี้แหละ ใช่ไหม ก็ต้องมีคิดบ้าง แต่ผมว่า อาจจะไม่รู้อ่ะ อาจจะแนวโน้มน้อย เพราะเราทำงานตรงนี้ด้วย เราก็แบบ มันจะไม่เหมาะมั้ง ถือว่าแบบ อยู่ที่ใจของอย่างนี้อยู่ที่ใจเนาะ บางคนไม่เคยบวชเลยในชีวิต เขาก็เรียนรู้ธรรมะได้ใช่ไหม มันไม่ได้จำเป็นว่าแบบ จะต้อง เข้าไปอยู่ในวัดเท่านั้น อืม คนเข้าไปอยู่ในวัดตั้งหลายคนออกมาก็ไม่เห็นจะดีเลย <laughs> ใช่ไหม ใช่ไหม เข้าไปวัดก็ไม่ได้แปลว่าดีซะหน่อย ไม่ใช่ ไม่ใช่สิ พูดอย่างนั้นไม่ได้ หมายถึงว่า ไม่ใช่ทุกคนละกัน ไม่ใช่ทุกคนที่จะแบบเหมาะกับการเข้าวัดหรือการบวช อืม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 พูดอย่างนี้ดีกว่า ผ้าเหลืองออกข่าวทุกวัน ใช่ครับ แล้วก็พุทธพาณิชย์ต่างๆอีก ใช่ไหม เพราะว่าผมก็แบบ เข้าวัดวาบ่อยอยู่ ผมก็รู้แหละว่ามัน มันไม่ได้แบบ ไม่ไม่ใช่หมายถึงทุกที่นะ แต่บางที่มันก็แบบพุทธพาณิชย์จริงๆอะ เฮ้ย เข้าเรื่องนี้ได้ไงเนี่ย เปลี่ยนเรื่อง <laughs> เปลี่ยนเรื่องดีกว่า Bad Shorty ดีกว่า Bad Shorty นะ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  มาแวะบอกฝันดีล่วงหน้าค่ะ ฝันดีครับผม ฝันดีล่วงหน้าครับผม พรุ่งนี้ช่วงนี้ทานมัทฉะไหม ทุกวัน <laughs> ทุกวันเลย ผมอย่างนี้ผมชอบซื้อแบบ น้ำมะพร้าวมาเป็นขวดอย่างนี้เลย หนึ่งลิตร ซื้อมาแบบเป็นลังอะ ไม่ได้ซื้อแบบน้ำมะพร้าวสดใช่ไหมซื้อแบบเป็นลัง เพราะว่าซื้อน้ำมะพร้าวสดนะ บางทีก็ จืดจืดจืดเหมือนน้ำเปล่าเลย บางทีก็เปรี้ยว ผมก็เลยแบบ ทำไมมันรสชาติแปลกๆอะไรเงี้ย มันแบบมันแต่ละล็อตมันไม่เหมือนกัน ผมก็เลยซื้อแบบเป็นขวด เขาเรียกว่าขวดหรือเปล่านะ เป็นกล่องอะ กล่อง สำเร็จรูป แต่มันก็คือเป็นออร์แกนิกเหมือนกัน แต่แค่เป็นในรูปแบบของ ของกล่อง หนึ่งลิตร ผอมลงเหรอ ใช่ผอมลงเยอะอยู่ นี่ผมไม่เคยดู เอ็ม วี เลยนะเนี่ย เพิ่งเพิ่งจะเปิดเนี่ย เคยฟังแต่ใน TikTok <laughs> ฮะ แปดล้านเลยเหรอ โอ้เพราะเขาปล่อยช่วงสงกรานต์ใช่ไหมคนเลยใช้เพลงนี้เยอะเลย เข้ามากเข้ากับเทศกาลมาก <laughs> แต่ผมเพิ่งเคยดู อืมนึกถึงท่าทองซาวเลยอะ feel เดียวกันเลย <laughs> ดีเจหนุ่มมาก โกนหนวดโอนยี่สิบ ไม่ชอบเหรอ เนี่ยมันชอบเติมขนตาให้ผมเนี่ย แต่ละอัน อ๋ออันนี้ไม่เติมเลย <laughs> มีขนตาก็หล่อค่ะ มีอะไรอีกอ่ะ ผมไม่รู้จะคุยอะไรแล้วเนี่ย <laughs> ผมไม่รู้จะ spoil อะไรแล้ว เพราะผม spoil ไปเยอะมากเลยกับงานต่างๆ ใช่ไหม นักร้องอีก นักร้องซีรีส์อีก แล้วก็จำนวนคนที่มางาน First อี พี อีก พาโนล่าเที่ยว ล่าสุดไปเที่ยวไหนเนาะ <laughs> ลืมแหละ อ๋อ Pet Expo ก็ แบบเราเห็นใน ในฟีดเนี่ยแหละว่าแบบเอ้ยมีงานนี้นะ แล้วก็ แบบคนพาน้องหมาไปเต็มเลยแบบดาว TikTok อ่ะน้องหมาที่เป็นดาว TikTok อ่ะ เราก็อยากไปใช่ปะ ก็เลยเออพาหมาไปเดินเล่นดีกว่า แล้วก็เจอสุนัขพันธุ์เดียวกันเนี่ยแหละเต็มเลย มีน้องบิชองเต็มไปหมดเลย แล้วก็แบบมีน้องหมาที่เขาแบบเป็นดาว TikTok อะไรเงี้ยที่เขามีแฟนของแฟนคลับอะนะเออ เป็นแบบ <laughs> เป็นด้อมอะด้อมด้อมน้องๆอะไรเงี้ยเออน่ารักดีน่ารักดีแล้วก็แบบ มีร้านอาหาร ขายเต็มเลยแต่ว่าผมไม่ได้ซื้อนะเพราะผมก็มีอยู่แล้วแหละคือหลายอย่างอะก็ ก็ไม่ได้จำเป็นอะ <laughs> สำหรับเรานะเพราะว่าเราซื้อขนมซื้ออาหารซื้ออุปกรณ์แบบมาเยอะมากที่ผ่านมาคือซื้อเยอะมาก ก็เลยแบบ แล้วก็มีรถเข็นรถเข็นก็มีแล้วแล้วก็เลยแบบอ่ะไปก็ได้อาจจะไปดูรถเข็นอีกคันนึงเพราะว่าคันแรกที่ซื้อมามันแบบ มันต่ำไปนิดนึงอ่ะก็เลยจะซื้ออันที่สูงขึ้นมาหน่อยแต่ไปดูในงานแล้วก็แบบ มันก็ไม่ได้ลดเยอะขนาดนั้น ก็เลยอ่ะถ้างั้นก็ไม่ซื้อในงานแบบซื้อข้างนอกงานดีกว่าแบบมันราคาราคาเดียวกันอะไรเงี้ย ก็เลยซื้อแค่ที่ที่จูงอะ เชือกจูงน้องหมาซึ่งก็มีอยู่แล้วแหละแต่ก็ซื้ออีกแค่นั้นเอง <laughs> แล้วก็เดิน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 แล้วโนล่ามันก็แบบ มันก็เห่าไปทั่วเลยเพราะมันมันไม่เคยเจอคนเยอะขนาดนี้ไงคือเราก็พาไปห้างอะไรอย่างนี้นะแต่ว่า อาจจะไม่ไม่ได้เจอสุนัขเยอะดีกว่าไม่ได้เจอสุนัขเยอะขนาดนี้อืมมันก็เลยเห่า เห่าใหญ่เลยแล้วเหมือนมันกลัวก็เลยแบบต้องยกขึ้นมาแบบว่าอุ้ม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 ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว แล้วสักพักหนึ่งมันก็ชิน แต่ตอนแรกไปถึงโอ้โหเห่า เห่าใส่น้องหมาทุกตัวเลย <laughs> นั่นแหละนั่นแหละ ชิวๆแต่โนล่าก็ ออกจากบ้านบ่อยอยู่นะออกจากบ้านบ่อยอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้แบบเวลาไปห้างหรืออะไรเงี้ยก็จะใส่กระเป๋าหรือใส่รถเข็นไปด้วยเพราะว่าห้างเดี๋ยวนี้ก็สามารถเข้าได้แบบเป็นโซนๆนะอืมก็แบบก็พาไป จะได้แบบว่าคุ้นชินแล้วก็แบบจะได้ไม่ต้องอยู่แต่ในบ้านอะไรเงี้ย <laughs> ไม่ค่อยพาไปออกงานสังคม ใช่เพราะว่าคุณพ่ออยู่แต่บ้านนะครับผม I can't believe there are only a few days left until I see you in the trailer. Yes, two more days to go. Two more days. ร้อนมาก หึอะไรหรอ <laughs> อะไรร้อนมาก โนล่าจะมีแฟนของคุณพ่อไหม แน่นอน <laughs> โนล่ามีแฟนก่อนผมแน่นอน เพราะว่าแบบ ก็ แต่ก็ไม่แน่ใจอ่ะ ไม่แน่ใจเลย คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าแบบจะให้มีมีเบบี้ไหม เออ เพราะว่าแบบที่ฟาร์มอ่ะเขาก็มีแบบพ่อพันธุ์รับผสมใช่ไหม พ่อพันธุ์แบบหลายๆตัวนะที่ไม่ใช่แบบ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นญาติกับโนล่านะ เออแบบ อืมเขาก็มีรับผสมอะไรเงี้ย เรายังไม่รู้เหมือนกัน แต่คือแบบตอนเลี้ยงโนล่าตอนเด็กๆอ่ะ มันก็แบบมันน่ารักอ่ะทุกคนมันสนุกอ่ะ มันน่ารักมากเลยอ่ะ ก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าแบบจะให้มี baby อีกไหม แล้วถ้ามี baby แล้ว ถ้ามันมีเยอะล่ะ ถ้ามันมีเยอะอ่ะ เราก็จะแบบเราเลี้ยงมันมาตั้งแต่เกิดอ่ะ เราก็คงไม่อยากแบ่งให้ใครอ่ะ ใช่ไหม สรุปที่บ้านมีน้องหมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ยเหรอ ก็ก็คิดอยู่ไงเพราะว่าเลี้ยงตัวเดียวก็เหนื่อยแล้วอะแล้วแบบอุปกรณ์ก็เยอะมากเลย ก็เลยคิดดูก่อน คิดดูก่อน แต่ว่าแม่อะแม่ผมอะตอนนี้ใช่ไหม ติดโนล่ามาก ติดมาก แล้วเขาก็พูดอะไรเงี้ยแบบอยากให้มันมีเบบี้อะไรเงี้ย แต่เขาอยากเขาอยากเก็บไว้แค่ตัวเดียว แล้วผมก็ถามแม่ผมว่า อ้าว แล้วถ้าเลี้ยงตัวอื่นๆ สมมตินะมันคลอดออกมาสามสี่ตัว แล้วเลี้ยงมันตั้งแต่เกิดอะจะขายลงเหรอ <laughs> แม่ก็บอกไม่รู้ <laughs> จะกล้าขายเหรอ มันเหมือนเราเลี้ยงลูกอะเราจะให้ลูกตัวเองเหรอ